สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สองร้อยห้าสิบ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ สิบแปด ปีกลับมาที่เวทีราชดำเนินอีกครั้งในวัย สี่สิบ ปี บัวขาวบัญชาเมฆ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 ปะทะกับโคตะมิอุระวัย ยี่สิบ ปีสุดหล่อขวัญใจสาวๆจากญี่ปุ่น เพื่อความมันบรรยากาศจากต้นฉบับผมขอให้เสียงจากทีมงานเวิร์กพอยต์เป็นผู้บรรยาย เชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
Ladies and gentlemen, this bout is three rounds of exhibition kickboxing. Introducing our referee on stage, Mister Chumpon Intayot. All right, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, forty years of age. He stands at one hundred seventy-five centimeters tall and hold a record of two hundred forty wins, seventy-three by way of knockout, twenty-four losses and one draw. He is a living, the living legend of Muay Thai, the former Thailand featherweight champion, and the first former two-time K one World Max World Champion, fighting out of Surin, Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for บัวขาว บัญชาเมฆ And his opponent, fighting out of the red corner, twenty years of age. He stands at one hundred seventy-five centimeters tall. He holds an undefeated record in mixed martial arts with one win. He is the son of legendary football player Kazuyoshi Miura, A K A the King Kazu. Ladies and gentlemen, fighting out of Kobe, Japan. Ladies and gentlemen, the King Junior Miura Kota!
เริ่มแล้วครับรายการมวยไทยครับที่จะประกาศสักดาไปทั่วโลกครับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series Special Event ครับ เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาวบัญชาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของมวยไทย ยี่สิบแปด ปีครับนี่คือการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโคตะมิอุระครับคิงจูเนียร์แหมหล่อเหลือเกินครับ
โอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากครับแต่หล่ออย่างเดียวนี่ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับ
ถูกต้องครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆครับเปิดเกมมาเตะซ้ายไปทีแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานบอกทักทายนะครับน้องชายครับแม่ต้องมาดูครับเนี่ยครับทางด้านของโคตาเองก็ไม่ปะทะครับมี
โอ้
footwork นะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์และออกไปมีหนึ่งสองสามของบัวขาวครับ
เอาละครับอายุห่างกัน ยี่สิบสอง ปีครับโคตานี่เปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ สองพันสอง ครับเกิดก่อนฟุตบอลโลกเดือนเดียวครับ คุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับ
ทุกวันนี้ยังต้องบอกว่าเตะฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับ แต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินสายแก้ต่อ้สู้ครับโอ้โห
โอ
เลื่อนเลื่อนครับล้มไปเองครับ
เรื่องนี้เขาเรียกว่าไม่เจ็บแต่เขินครับ
ขนาดขนาดเขินยังน่ารักครับองตวน
<laughs> มาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกกาดตั้งไว้สูงๆแล้วเตะคืนขึ้นมาครับเฮ้ยเฮ้ยมีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอตวาดไปลูกนี้ครับ
โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
เอาครับนี่ครับทีมครับทางด้านโคตะครับ ถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับ เดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมดสามไฟต์ด้วยกันครับ ไฟต์แรกนี่ก็ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แล้วครับคนดูแน่นเวทีครับ
ถูกต้องครับเนี่ยย้ำอีกครั้งครับนี่คือ Exhibition Match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า อาร์ ดับเบิลยู เอสราชดำเนิน
โอ้
World Series จัดมาให้แฟนๆนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูครับเป่าปากแล้วครับ โคตะเป่าปากแล้วครับโคตะนี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นคนที่สิบเอ็ดนะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้สิบคนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียงสองคนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทางด้านของซาโตะครับ นี่เป็นนักชกคนที่สิบเอ็ดครับทางด้านของโคตะคิมุระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
และก็ที่สำคัญคือนี่คือการกลับมาในรอบ สิบแปด ปีครับเอาครับแม่มีหมัดเหมือนกันครับทางด้านโคตะครับ โอ้สู้ครับสู้ครับนี่ลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลย
แม่ทุกครั้งที่โคตะมีออกอาวุธได้เนี่ยแฟนๆกรี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมค่อยๆดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดุเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแลกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมีหนึ่งสองยังไงครับ
โคตานี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขา turn pro ชก ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนสื่อญี่ปุ่นนี่ยกเขาเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์แล้วครับสามารถน็อกคู่ชกได้เพียงครั้งแรกในการชก อาชีพของเขาครับ
ดังนั้นนี่ก็มีดีพอสมควรแล้วครับเอาครับแข้งมาครับ โอ้ หมดยกครับ
แม่แต่ต้องชื่นชมนะครับทางด้านของโคตาเนี่ยทำได้ดีครับย้ำนะครับอายุเขานั้นสี่สิบแล้วนะครับสองช่วงอายุเลยนะครับ ต้องมาดูครับว่าการแก้เกมบนเวทีจะเป็นยังไงครับ
ดูภาพช้าครับแข้งขวาของโคตาครับนี่ครับขนาบแข้งขวา บัวขาวเกี่ยวไว้แล้วก็โต้ขวาก้านขอมา แต่แต่ครับให้หวาดเสียวเล่นๆครับโคตาคงจะไม่หวาดเสียวแล้วครับแต่สาวๆทั้งโลกนี่คงจะเสียวตามครับ
โอ้ดีแน่นอนครับแล้วก็หมัดนี้ครับเข้าซอกคอครับ กลับมาครับติดตามกันต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่เมนอีเวนต์ของเราครับเอาครับโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
มีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาโดนหมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแหมแต่โคตาเนี่ยยังยิ้มอยู่ได้ครับนี่มีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าลอยเข้าไปครับ
โอ้โหนี่ครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับ แต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทั้งคู่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านบัวขาวครับ ขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวได้แล้วถีบคืนไปก่อนครับเจอแข้งขวาโอ้โหโอ้ตอนนี้นี่บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปถึงขั้วใจสาวๆครับ
สุดยอดครับแม่ต้องต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับแหม่ค่อยๆเดินค่อยๆทำครับหาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทำได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีกรี๊ดเล็กน้อยโอ้โหเตะซ้ายเตะซ้าย
โอ้โห โอ้โห นี่แค่แข้งซ้ายของพี่บัวขาวนะไม่โคตามาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้เน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูแล้วครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์เควันครั้งแรกครับปีนั้นปีสองพันโคตายังไม่เกิดครับเป็นแชมป์ของโคตาเกิดสองปีเอาสลับขาเอาครับบัวขาวมา
โอ้มีขู่ครับ
ใจหายใจคว่ำ
จะหายใจครับนี่หมายถึงสาวๆนะครับโอ้นี่นะนี่ถ้าผมไปโกกหัวทองมาหน้าผมจะเป็นแบบนี้ไหมฮะ
ต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมา footwork เหมือนกันครับเพราะว่าแม่ต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวออกมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับเตะซ้ายไปทีนึงครับแม่เหมือนจะผ่อนเกมยังไม่ผ่อนครับเตะขวาไปทีนึงครับโคตาหนึ่งสองยังไงจังหวะนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
โอ้ โอ้ เอา โอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาว โคตาเองนี่ตีกันเชียงครับชก ก็เรียกว่าเกมรับแล้วครับพลางหนีครับ แต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับเอาครับเดินบ้าง ขยับเข้าไป
ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับทางด้านโคตะครับ เอาครับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับแต่สายตานักชกวัยสี่สิบปีอย่างพี่บัวขาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกินห้าร้อยไฟแล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ยังไง
เอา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  โอ้โหชุดนี้ครับยังไงบัวขาวลุยเข้าไปแต่ว่าแม่มิวระพยายามจะโต้คืนครับสวนคืนไม่ยอมครับ ก่อนขึ้นเวทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์ อาวุธระดับโลกของบัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับ
เอาครับโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับ บัวขาวเตะเจาะยางไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ
โอ้โห
ย้ำยกกันไปครับ นี่แหละครับ
โอ้โห
เอ็นดูในความตั้งใจครับถึงแม้ว่าวันนี้เจองานหินเลยทีเดียวครับมีป้ายไฟกันด้วยโคตะ marry me โอ้โห
แม่ป้าย ป้ายขอแต่งงานด้วย ป้ายขอแต่งงานโคตาครับแม่ไม่ธรรมดาครับไปครับ เอฟ ซี นี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ครับที่เวทีราชดำเนินครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงมวยไทยสู่ระดับโลกครับดูบรรยากาศที่มุมของทั้งสองคนครับ ดูภาพช้าครับจังหวะหมัดขวาเฉียวครับนี่ครับกดขวาบัวขาวครับโดนถักถาก แล้วก็จังหวะดีดแข้งซ้ายขึ้นท่อนแขนครับแม่บังไว้ได้ทันครับคนร้ายดูครับเหนื่อยแบบนี้ครับยังดูดียังน่ารักแหละครับโคตามิอุระ กลับมาที่เวทีราชดำเนินครับกับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ครับ Special Event ครับ เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนินครับแม่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับคุณลำตวน
ถูกต้องครับ
แป๊บเดียวครับยกสุดท้ายแล้ว
แม่แฟนๆบอกรอคอยมานานเส้นนานครับแต่เวลาทำไมมันดูเร็วๆครับเวลาได้ดูหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ครับเอาละครับสองยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจระเข้ฟาดหางครับ back kick ทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกการ์ดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมา
ดูครับบัวขาวลุยแล้วครับเดินโชว์แต่ว่าดูครับโคตาพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไปครับแลกกันเลยครับ ขยับครับทางด้านบัวขาวครับแม่พยายามที่จะมี footwork โชว์ครับ โอ้โหทางด้านโคตานี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับ
โอ้
เอาแล้วโ
ว่าทำร้ายจิตใจสาวๆดูครับทำไมทำกันแบบนี้
ลูกนี้ ต้องบอกว่าลูกนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับเดินโอ้โหแล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้
โอ้โห เอาสวนขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะมิอุระ แม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้ โอ้ยโอ้ยเข่าลอย
โอ้โห
โอ้กรรมการชุมพล
โอ
ทนดูไม่ได้เลยครับโอ้โห
้ โอ้อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับโอ้
โอ้ ยโอ้ยอะไรกันโอ้โห
โอ
ดูโคตามองโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นะแบบนี้
้ โอ
ยัง้ไงไปแล้ว
นี่ดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไปเจ็บถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โห
จะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับ โอ้โห เอา ดูนี่แหละครับนี่คือ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ครับ เวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
อู้ อู้เอา โอ้โห
เอาครับโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนเข่าครับ
โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นพวกเขาใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อย
โอ้ โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย
โอ้ย เอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
แลกกันเลย บวกกันโอ้
ไปโดนโดนไหมเสียบ
โอ้
มัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับโอ
บัวขาว
้
ใจเย็นๆเรียบร้อย โอ้ หายใจไม่ทันครับ ดูครับคนอะไรโดนน็อกยังหล่อครับ
โอ้โห โอ้นี่ครับ โชว์เลยครับ แม่พอบอกว่าไม่มีการตัดสินนี่เขายกไม่มีการตัดสินกันน็อกเลยครับ
โอ้โห บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยโลกเลยนะครับ This is มวยไทย This is ราชดำเนินครับ โอ้โห นี่แหละครับ วงการมวยไทยเปลี่ยนไปแล้วครับ อยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มากันที่เวทีราชดำเนินทุกวันศุกร์ครับ สามทุ่มสิบห้านาทีเวิร์กพอยต์หมายเลขยี่สิบสามถ่ายทอดสดครับ โอ้โห
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ